หกโมงเช้า
ไม่
สวัสดีครับผมเป็นเจสตูดิโอสี่วันนี้จะมา
ทำไมอัดวิดีโอแล้วมาพูด
นี่ นี่ไง อัดวิดีโอแล้ว โอ้
ออกก็ได้ออกแค่ตลาด
นี่ สี่คน เร่งเดินนะ เดิน โอ้เมืองใหม่ เมืองใหม่ เมืองใหม่ก็ขับได้ไง อือหือ ไปนี่ดีกว่า นี่ ต้องแบบนี้ไง อือหือ อืม อ๋อ ผมจำได้ อยู่ในตู้เย็น
อ่ะใครไปใส่อ่ะ
นี่ไง นี่ไง พลังไนโตร โอ้โหพลังยาหมานี่ไง นี่ไงไม่เห็นเลยกูโอ้ไม่ไม่ อืม <laughs>
อ๋อขนมออกยัง
ออกออกแล้วอะ เอออุ้ย <laughs> โอ้ไม่ไม่ นี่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  โอ้โห อย่าต้องแบบนี้ไง นี่ไง ท่องทำหน้าหมา ทำหน้าหมาอีกแล้ว เออ นี่ไง
ถ้ามันไม่โกงโกงจักรแล้ไหม
นี่ไง เออนั่นน่ะ นี่ไง ขับไปสนามบิน หรือว่าที่ทำงานโอ้โห นี่ไง มีอะไรใหม่มั่ง มีรถขนฟาง <laughs> เฮ้ยมีรถเกี่ยวข้าว <laughs> เววันโน นี่ไง โอ้ย จะต้องแบบนี้ไง นี่ไงดูมุมมอง ดูมุมมองนี้โอ้โห นี่ไงได้เงินเยอะมาก โอ้โห ใครไม่เจียวเนี่ย โอ้โห ไปเลย นี่ไง กับเพื่อนน่ะ
วิดีโออยู่เหรอ
เอาดีดีโอ บ้า แต่ต้องทำแบบนี้นะ เออ ลงคลิปอยู่เนี่ย ลงยูทูบ คลิปเอาไว้ลงยูทูบไง โอเคไหม อืม โอ้โห จะทำแบบนี้เลยอ่ะ จ้างลากได้ไงเนี่ย นี่นี่นี่ นี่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 ไงนี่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  ไปเลยนี่นี่ ไปเลย ไปเลยนี่ นี่ไงนี่นี่นี่ นี่ไงเอาไปเลยเอาไปเลย นี่นี่นี่ไอ้หมา นี่ไงนี่นี่นี่ ต้องแวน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 ให้ฟรีหมดเลยนะ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวจงลิงจง ขอโทษเธอเธอเธอเป็นมะลิงกองสลากังแกงมะลึงมะลึงมาปังปงแปงงงงงงในชีวิตเธอ อือหือ แต่พ่วงตรงไหนเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่ไงต้องซ่อมก่อนเนี่ย นี่ไงรถคันนี้ไง นี่ไงรถคันนี้ไง นี่ไงเล่งเล่งลังเลงลงลงเลงเลง ชิงชงเยอะเยอะเยอะ นี่พ่วงกับรถแท็กเตอร์ไงเออ ไอหมาเอ้ย ไอหมาเอ้ย พ่วงกับรถแท็กเตอร์โอ้โห สัตว์เอ้ย บอกแล้วว่า เออ คนต่างชาติก็มีไง เฮ้ย อย่ามาเฉียวนะโอ้โห รถบรรทุกเฉียวเลย <laughs> ไอ้เหี้ยหมา นี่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 กล้องแม่งเลยแม่ง โอ้เย่เย่ อือหือ เต็ม เต็มที่เลย อืม นี่ไง ต้องซิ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 ง ต้องสิงให้เลยนะบายราโบราเอราดู ต้องสิงให้เร็วมากเลยนะต้องสิงให้เร็วมากเลย นี่ต้องสิงให้เร็วมากเลยนะดาเดอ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  ต้องสิงให้เร็ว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  ต้องสิงให้เร็วมากเลยนี่ก็สิงให้เร็วมาก นี่ก็ดับ แมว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  เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย หืม ดีแล้วทำงานก่อนเนี่ยฮะ อืม นี่ไง อืม โอ้โห ฟางเหมือนกันอ่ะ นี่นี่นี่ อือหือ อืม นี่ไงนี่นี่ โอ้ นี่ไง เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนกันนี่ไงเนี่ยแมวอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ก็โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าโดนฟาดแน่ๆเลย นี่ โอ้โห นี่ไง เว้นไปซิ่งไหนเนี่ย ว่ามีพื้นที่ใหม่ไหมนี่ก็คือพื้นที่ใหม่เนี่ยว่า นี่ก่อนเนี่ยเอาไปบาเดเบเดเดโดราเอโดโดราเอมอนโดโดราเอมอน นี่คือโดราเอมอนนี่คือโดราเอมอนนี่คือเดเดโดราเอโดราเอมอนนี่ก็ ว้าย เหี้ยหมา อืม <laughs> นี่นี่นี่ไงชนเลยชนเลยกู อือหือ นี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> เก้าอี้เลยโอ้ไม่ไม่ บอกแล้วว่าซ่อมฟรี อือหือ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ไม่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 ว้ายโอ้ยไม่ไม่กู ไอหมาเอ้ย นี่ไง เออ อืม เยอะ นี่ไง ไปชักธงมั่งชักธงเลยชักธงเลยชักธงเลยเลยเลยชักธงไง What โอ้ไม่ไม่ ดีแล้ว <laughs> มันจะฝืนได้ไงเนี่ย นี่ไง นี่ไงนี่นี่นี่ อือหือ นี่ไงนี่นี่นี่ ทุกคน
ขาน้องอ่ะ
นี่
นี่ว่ะ
นี่ เนี่ย
ของ
โอ้ไม่ไม่โอ้ไม่ไม่กู บึ้มเลย เออ อยู่ตรงไหนเนี่ย มีความช่วยเหลืออีกแล้ว โอ้ไม่ไม่ บึ้มบึ้มบึ้ม ไม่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 กู มามา นี่ไงซ้ำครั้งที่สองอีกแล้ว เดี๋ยว เตะแม่ง นี่ไง ไปเลยนี่ อืม อืม นี่ไง นี่นี่นี่ อือต้องนี่นี่ นี่ไง โอ้โห นี่ไง โอ้ไม่ไม่ อืม เฮ้ย โอ้ โห ไม่ต้องช่วยแม่งเลยพี่ ก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็บายเอ้ยกดติดตามแล้วก็ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ bye bye